ออมเอาหนังสืออะไรออมแคปมาให้พี่ดูหน่อย
อ่าเดี๋ยวเปิดอันนี้ด้วยดีกว่ายังไม่ได้เปิดสัตว์ด้วย
จริงเหรอถ้าพี่ได้เทพพี่พี่แบ่งหนูปะ
มันจะแบ่งยังไงอ่ะ
เอาไอดีฝากไว้แบ่งให้หนู
ใช้งานชิ้นส่วนสัตว์เลี้ยงส่วนเกินเพื่อเลื่อนขั้นสัตว์เลี้ยงดูสิ
เออ เนี่ยสัตว์ยังกากากอยู่เลยตอนเนี้ย
ต้อง ซามูต้องมาแล้วอะพี่
นี่มา อันนี้คือ เอาเอาระดับ A ก่อน
ต้องเลี้ยงสัตว์ นะ ถ้าพี่ได้อ่ะ
ระดับ A ก่อน ฮาปี้ฮาปี้ ฮาปี้กับน้องหมึก
ซามูมาก็เดี๋ยวพี่ต้นบอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิด stream ก่อนครับ
เฮ้ย
ไปโพสต์ขายในกลุ่ม
เอาว่ะนี่ไงครั้งเดียวฮาปี้
คือหนังมันคือหนังสัตว์เดี๋ยวพี่เอาให้หก
นี่ไงฮะครั้งเดียวอามาฮาปี้มาเลย เอาว่ะเอาเรื่อง หนึ่งสิบเต็มหมดแล้วเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะเปิดนะครับหนึ่งสิบอะเดี๋ยวมันจะเปิดเพิ่ม
เบิร์ดแล้วเบิร์ดไม่ stream ไหม ปู่ได้นกเลยเบิร์ด
ได้ฮาปี้เลยทีเดียวเชียว
เออดีโคตรเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว เย็ดเคฮาปี้ซ้ำ
พี่ดีนะ
มือดีจัด
ซ้ำแล้วมันก็จะปลดใช่มันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆไง
มือดีจัดอ่ะ
แล้วเบิร์ดมี quest อะไรอีกมั้ง
เอาว่ะ
ไหน น้องอ้อมเป็นเพื่อนกับ
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงมันผมลินน้ำโค้ก
โอ้ย เฮ้ยฮาปี้ตัวที่สาม
จริงเหรอทำไม
เฮ้ยอะไร
บักหรือ
พี่ดี
วะเนี่ย
เปล่า
พี่ได้เอจังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้โปรปะเนี่ย
เออจริงด้วย
บักไหมอ่ะ
ได้เอจังอะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมพี่ได้เยอะจังอ่ะ
มันไม่ได้ออกง่ายๆนะ
ใช่เอออกยากอยู่โอเพ่นเบต้า
เฮ้ย A ออกรัวๆเลยสามรอบ
เอวยากนะมันบัก
งงจัด
เดี๋ยวก็จะออกม่วง
มันบั๊กอะ
บักไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
แจ้งแบนนะพี่
เฮ้ย
แจ้งแบนนะ
พี่พี่โกง
เอาว่ะ โอ้ย A ออกสี่รอบ
แล้วทำไมพี่เฮ้ยพี่ตอนนี้หนูใช้อยู่ปลาหมึก